สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง บ่าวเฒ่า Channel เช้าวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มือนี้มือโชคมือหมาน มือเฮง นะครับ บ่าวเฒ่าจะมาย้ำให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มื้อคืนนี้ นะครับบ่าวเฒ่าเสี่ยงฝันลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เมื่อคืนนะครับบ่าวเฒ่าเสี่ยงฝันลอตเตอรี่ นะครับ ลอตเตอรี่ที่บ่าวเฒ่าได้มาท่านผู้ชมนะครับก็เลยเอาเสี่ยงฝันไว้ใต้หมอน นะครับแล้วก็ยกมือสาธุ นะครับ ถามาตัวนี้ให้ฝันได้สิ่งได้ของ นะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ ฝันดีอยู่ นะครับฝันดีอยู่ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าฝัน เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมฝัน ผู้เฒ่า ฝันเห็นผู้เฒ่าอีกแล้ว ผู้เฒ่าเอาลูกน้อยมาให้ อ่า เพิ่นว่าเอา ลูกเจ้าเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าอ่า เอาลูกมาให้ผู้ชาย ฝันว่าได้ลูกพี่น้องเมื่อคืนนี้ โอ้ ฝันดีอยู่ดิ จังว่าเสี่ยงลอตเตอรี่เสี่ยงฝันไว้ใต้หมอนเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม ฝันผู้เฒ่า เอา ลูกน้อยมาให้ก็ได้อุ้มพี่น้องอุ้ม อุ้มอยู่ในมือละโอ้ เด็กน้อยผู้ชายท่านผู้ชมอ่า อุ้ม นะครับบ่าวเฒ่าก็อุ้มอยู่ในมือนี่แหละเพิ่นว่าลูกเอาลูกมาให้ ผู้เฒ่านะ เพิ่นว่านี่ลูกบ่าวเฒ่าเอาลูกมาให้ ลูกเจ้าได้อสั่นเพิ่นว่าฝันว่าได้ลูกท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็อุ้ม อุ้ม ก็อุ้มแหละท่านผู้ชม อุ้ม ในความฝันก็คืออุ้มอุ้มโดนอยู่ อุ้มแล้วก็เลี้ยวเบิ้งนะท่านผู้ชม อ่า บาดนี้เลย เด็กน้อยท่านผู้ชม ขี่ใส่เต็มมือเลย ขี่นี่ เต็มมือเลยท่านผู้ชม ขี่มีแต่ขี่ ขี่เต็มมือเลยสองมืออุ้มนี่บ่าวเฒ่าอุ้มเด็กน้อยนี่ ขี่เต็มมือพี่น้อง ฝันจึงสีอีกแล้ว อ่าฝันว่าเด็กน้อยขี่ใส่มืออีกแล้วพี่น้อง ขี่นี่มีแต่ขี่เต็มมือไอ้เนี้ยมีแต่ขี่ อุ้มอุ้มละบาดนี้เด็กน้อยขี่ไหมพี่น้อง ขี่เต็มมือ ฝันเมื่อคืนนี่แหละบ่าวเฒ่าเสี่ยงเอาลอตเตอรี่ที่ได้มาเสี่ยงฝัน เอาไว้ใต้หมอนเมื่อคืนนะครับแล้วก็ ยกมือสาธุด้วยว่าถามาตัวนี้ให้ฝันได้สิ่งได้ของเด้อบ่าวเฒ่าว่าท่านผู้ชม ฝันว่าได้ลูก ฝันว่าผู้เฒ่าลูกน้อยมาให้ว่าลูกเจ้าเด้อสั่นแล้วก็อุ้มแล้วก็ขี่ใส่เต็มมือมีแต่ขี่ขี่เต็มขี่เต็มสองมือเลยท่านผู้ชมมีแต่ขี่ไอ้เงี้ยอ่า โอ้ฝันดีอยู่ดิพี่น้อง อ่า เอานะครับบ่าวเฒ่าจะย้ำให้ลอตเตอรี่ที่บ่าวเฒ่าเสี่ยงฝันท่านผู้ชมที่บ่าวเฒ่าได้มากคือเก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สาม นะครับตัวที่อ่า ตัวที่บ่าวเฒ่า ลงให้ เอฟ ซี นั่นแหละท่านผู้ชมที่ฝันว่าผู้เฒ่า ถือกระตาผู้เฒ่าสองคนถือกระตาใส่ไข่มานะครับผู้หนึ่งหาหน่วย ผู้หนึ่งสามหน่วยแล้วก็ว่างผู้หาหน่วย เลี้ยงไข่แล้วก็ยืนยืนว่างเลี้ยงไข่อีกผู้สามก็ยืนแล้วก็ว่างเลี้ยงไข่แต่ว่าผู้สามผู้สามหน่วยนี่เลี้ยงแล้วนี่ จับไม่ตีไข่แตกตีสามหน่วยโป๊ะโป๊ะโป๊ะตีไข่แตก อ่านะความฝันบ่าวเฒ่าที่ลงให้บ่าวเฒ่าก็ได้ลงหกโตเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สามลงให้เก้าศูนย์สามกับเก้าศูนย์ห้า นะมีศูนย์สาม เก้าสาม เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าห้าแล้วก็เก้าสอง เก้าสองนี่ผู้เฒ่า สองคน อ่า ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นมา บ่าวเฒ่าอย่าลืมศูนย์ห้าสามนั่นเด้อ ศูนย์ห้าสามไข่กลมๆไข่หาหน่วยแล้วก็สามหน่วยพี่น้องบ่าวเฒ่าจะลงให้มื้อนี้ศูนย์ห้าสาม แล้วก็ห้าสาม อ่า บ่าวเฒ่าตีความฝันมื้อนี้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะตี ห้าหนึ่ง พี่น้อง บ่าวเฒ่านี้ น้ำหาผู้ใส่เด็กหน่อยน้ำหนึ่ง อ่า ห้าหนึ่งพี่น้องจะลงหาหนึ่งเห็นน้ำด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝันได้อุ้มเด็กหน่อยไหม อ่า เอานะครับก็จะมีลงให้ก็คือ <coughs> สามตัวศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าสามตีจากความฝันที่บ่าวเฒ่าลงให้ท่านผู้ชม ศูนย์ห้าสาม นะครับอ่าอันนี้จะลงให้ บ่าวเฒ่าลงให้มีเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้าแล้วก็จะลงศูนย์ห้าสาม อ่าผู้ใดมักเก้าห้าสามก็หาไว้ได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมัก เก้าหาหนึ่งนี่ก็หาไว้เพราะผู้เฒ่าเอาเด็กหน่อยมาให้ แล้วก็ เลขธูปนะครับเลขธูปที่บ่าวเฒ่าจุด จุดคืนวันพระนับห้าห้าแปด เลขถูกท่านผู้ชม อ่า เอานะครับหลักกระบ้าวเถาจีย่ำได้พี่น้องได้ย่ำชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้ชุดล่างอย่างเดียว นะเป็นเป็นชุดอ่าที่บ่าวเฒ่าได้ไปหาปู นะครับได้ไปคุยกับปูมานะครับล่างอย่างเดียวก็จะย่ำให้นำนะครับแล้วก็จะเน้นนี่แหละเน้นชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้นำท่านผู้ชมอ่าแต่ว่าฝันคักกลางคืนฝันดีอยู่ ฝันว่าได้ได้ลูก อืม ฝันว่าได้ลูก เอาลอตเตอรี่ เสี่ยงฝันเอาไว้ใต้หมอนท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ นะครับลอตเตอรี่เก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สามฝันว่าได้ลูกฝันว่าผู้เฒ่าเอาลูกมาให้ อ่าฝันว่าผู้เฒ่าเอาลูกมาให้ แล้วก็เด็กน้อยขี่ใส่เต็มมือ เอา ฝันหนังสือเคยโชว์เคยมาอยู่ดิพี่น้อง นะครับแล้วก็บ่าวเฒ่าเคยฝันว่าผู้เฒ่าหาบไข่เอาไข่มาให้จังซี่ นะครับ ก็เคยเคยถูกที่พี่น้องเคยได้โชคนะครับงวด ก็พูดพี่น้องนะครับ อืม มาเก้าศูนย์สามตรงๆแล้วก็เคยฝันแบบนี้ก็ออกสามศูนย์เก้า อ่า เอานะครับบ่าวเฒ่าก็จะมีเพิ่มให้นะครับเพิ่มให้ก็คือศูนย์ห้าสามแล้วก็จะตัดหาสามกับหาหนึ่งหาหนึ่งนี่ ฝันเมื่อคืนที่ว่าฝันได้อุ้มเด็กหน่อย นะครับท่านผู้ชม นี่แหละก็ถือว่าฝันดีอยู่ น้องพี่น้องฝันดีอยู่จะเป็นจังไหนอ่า เอา นะครับบ่าวเฒ่าจะย้ำให้นะครับก็มีเพิ่มศูนย์ห้าสามแล้วก็หาหนึ่งท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน เอาท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่าฝัน นะครับเป็นแนวทางความฝันได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผมหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังครับเบิ่งไว้ก่อน นะครับอ่า นี่แหละครับ ที่บ่าวเฒ่าลงไห้ฝันผู้เฒ่านะครับ อยู่กระตาไข่มาให้ผู้หนึ่ง หาหน่วยผู้หนึ่งสามหน่วยผู้เฒ่าสองคน นะครับบ่าวเฒ่ากตีนี่แหละครับผมตีความฝันเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สาม นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่ามีเพิ่มก็คือศูนย์ห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับกระจับมาจากในชุดนี่แหละศูนย์ห้าสามไข่กลมๆเป็นศูนย์ไข่หาหน่วยไข่สามหน่วยก็ลงให้น้ำศูนย์ห้าสามแล้วก็ห้าสาม แล้วก็เสียงความฝันเสียงลอตเตอรี่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าผู้เฒ่าเอาลูกน้อยมาให้ นะครับแล้วก็อุ้มอุ้มลูกน้อยอุ้มเด็กน้อยเนี่ยขี่ใส่เต็มมือ บ่าวเฒ่าก็เลยลงหาหนึ่งท่านผู้ชม นะครับเน้นคักๆคือชุดนี้พี่น้อง เก้าศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อนี่เมื่อคืนนะครับเอาลอตเตอรี่เสี่ยงฝันก็คือเก้าศูนย์สามกับเก้าศูนย์ห้า นะครับก็เลยอธิษฐานว่า ถ้าเขาถ้ามาตัวนี้ก็ขอให้ได้สิ่งฝันได้สิ่งของเอ่อก็ฝันว่าได้ลูกพี่น้องฝันว่าได้ลูกน้อย นะครับเอานะครับศูนย์สาม เก้าสาม เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าห้า ชุดเน้นนะพี่น้องเด้อนี่ชุดเน้น ศูนย์สาม เก้าสาม ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ เก้าห้านี่ชุดเน้นบ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว นะครับกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อเก้าสองนี่ก็หาไว้เด้อพี่น้องเด้อเก้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลขธูปท่านผู้ชม นะครับเลขธูปอ่าเลขธูปกับเขามาสองงวดเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่งวดหกเก้ามาเก้าหก แล้วก็งวดแปดเก้ามาเก้าแปดนะครับเลขธูปเพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ห้าห้าแปดพี่น้อง นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยกันหาสองให้นำเพราะว่าหาสองตัวพี่น้อง ห้าห้าแปดตัดห้าห้าห้าแปดกันหาสองนะพี่น้องเด้อผู้ใดมักเลขธูปนะเพราะว่าหาสองตัว นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผมและกะบ่าวเฒ่าจะย่ำ พี่สาวฝัน นะครับพี่สาวฝันนะครับว่าแม่มากอด มาผ้าผู้เฒ่ามาเต็มบ้านบ้านเล่าเลยพี่น้องบ้านยายอ้วน นะครับห้องสีหูเสียงดังเจ็ดแปดเก้ามากับผู้เฒ่าเด้อเพิ่นว่า นะบ้านเลขที่ยายอ้วนหนึ่งสี่เก้า นะครับอายุ อายุ แม่นะห้าสิบเจ็ดอายุยายอ้วนกับห้าสิบเจ็ด ท่านผู้ชม อ่า พอดียายอ้วนเพิ่นจะจัดงานบุญพี่น้องเป็นบุญงานบุญแจกข้าววันที่หกนี่พี่น้องหกธันวาคมหกแปด นะครับ ฝันว่าแม่มาหา นะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็มักชุดนี้แหละเจ็ดแปดเก้าพี่น้องเน้นครับนับหนึ่งสี่เก้าเป็นตัวร่องนะครับเจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สี่เก้าเป็นตัวรองกันในเด้อพี่น้องเด้อถ้ายายอ้วนฝันนี่เก้ามักเป็นหก เจ็ดหก แปดหก นะครับ หนึ่งเก้านี่กันมันน้ำแน่หนึ่งหกนะครับสี่เก้ากับสี่หกพี่น้องแล้วก็บ่าวเฒ่าย่ำชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อที่บ่าวเฒ่าลงให้ เอฟ ซี หามีภูมัก นะครับชุดล่างนะครับชุดนี้เป็นสูตรที่บ่าวเฒ่าไปคุยกับปูพี่น้อง นะครับเด่นล่างสองกับห้าได้ติดเจ็ด แปด เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าย้ำให้ เอฟ ซี นำท่านผู้ชม นะครับก็ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าอยู่หาเก้าเนี่ยหาแปดก็ตรงกับเลขธูปนะครับอ่า นี่ท่านผู้ชมตรงกันอยู่กับความฝันบ่าวเฒ่านี่เก้าสองก็ตรงกันเก้าสอง สองเก้า นะครับ อ่า เก้าห้าก็ตรงห้าแปดตรงกับเลขธูปท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่บ่าวเฒ่าลงให้ ลงย้ำให้ เอฟ ซี นำแต่ว่าเน้นคักๆก็คือชุดนี่แหละพี่น้อง เก้าศูนย์สามกับเก้าศูนย์ห้านี่แหละ นะครับผมอ่าเน้นคักๆเอาท่านผู้ชม เดี๋ยว จังจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องนะครับจะพาไปฟังจากนครพนมเพิ่นย้ำมาชุดใดนะครับเช้านี้ก็ถือว่าบ่หนาวปานใดท่านผู้ชมอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับบ้านเฮาอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาจากหน่อยแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ นะครับผมอาบน้ำก็เย็นเจี๊ยบท่านผู้ชมแต่ว่าอากาศตอนเช้าก็ถือว่าบ่หนาวปานใดเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับผม แดดพี่น้อง คุณนะ แดดออกแล้วนะครับ แดดออกแล้วท่านผู้ชม เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน นะครับท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับอ่า ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ